สวัสดีค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ วันนี้ก็อยู่กันกับเจ๊หวานอีกแล้วนะ <laughs> มา หวยหุ้นนะ หวยหุ้นมัดรวมนะ เมื่อวานเจ๊ให้ไป0กับ6เนาะ วันที่25 เมษายนเนาะ ตัวการ69นะ มาดูผลนะคะ ผลรัสเซียออก169กับ58นะ ผลอังกฤษออก05414นะ ผลเยอรมันนะคะออก417กับ92เนาะ ก็รัสเซียจะเข้านะคะ เข้าแค่รัฐเดียวเนาะ หลุดไป2รัฐเนาะ เข้าเลข6นะ ใครวิ่งเลข6รูดวิ่งเลข6ก็ได้นะคะ ตัวกันเข้านะคะ69นะสำหรับ3ตัวใครที่ตามก็เสียใจอยู่นิดนึงนะคะ เจ๊ก็เสียใจนะจ๊ะ มันออก169จะเป็นเลข0ให้ก็ไม่ได้นะ มาดูสำหรับวันนี้นะ มาดูสำหรับวันนี้เนาะ26 เมษายน 26 เมษายน 2565 นะ หวยหุ้นมัดรวมนะ3รัฐ เจ๊ให้5กับ2นะ เจ๊ให้5กับ2รูดวิ่งตามเคยนะจ๊ะ ตัวเจาะนะ52 51 21 20นะ ตัวกัน59 50 29 21เอ้ย24นะ21เอาเป็นตัวเจาะไปแล้วนะ เน้น5ก็ได้นะ วันนี้เน้น5ได้นะ3ตัวเผื่อลุ้นนะจ๊ะ524 825 751นะจ๊ะ ใครชอบก็ตามเจ๊ได้นะคะ ใครที่ไม่ชอบก็ผ่านๆกันไปก่อน แต่ถ้าผ่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ๊ด้วยนะคะสำหรับสูตรฮานอย VIP นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูนะคะ เผื่อใครที่ชอบแทงฮานอย VIP นะจ๊ะสำหรับวันนี้นะจ๊ะ เจ๊ก็ไปก่อนนะ เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco. Vou te arrastar pro beco, vai ser sequência de vapo, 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 vai ser sequência.